Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ใน1ปีกับนิกกี้พิพพา กัมเบล ในพันธกิจ Alpha International ประจำวันศุกร์ที่ 17 มกราคม 2025 5 วิธีในการเติมเต็มศักยภาพของคุณ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ 10 ข้อ 1 ถึง 11 มัทธิวบทที่ 12 ข้อ 46 ถึงบทที่ 13 ข้อ 17 ปฐมกาลบทที่ 34 ถึง 35 เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ชีวิตใครหลายคนไม่สามารถเข้าถึงศักยภาพของตนได้อย่างเต็มที่ เราจมอยู่กับกิจวัตรประจำวันจนเป็นเรื่องปกติ ดำเนินชีวิตในรูปแบบเดิมๆ แทนที่จะเปลี่ยนแปลง สำหรับบางคนการใช้ชีวิตตามวิถีและกระแสของโลกคือมุมมองของเขา แต่ถึงกระนั้นพวกเราทุกคนต่างรู้สึกลึกๆในใจว่าชีวิตต้องมีอะไรมากกว่านี้สิ พระเยซูตรัสว่าใช่ มีศักยภาพมากมายสำหรับเราทุกคน พระเยซูต้องการให้คุณมีชีวิตที่เกิดผลมาก พระองค์ต้องการให้คุณเกิดผล เกิดผล100เท่าบ้าง 60 เท่าบ้าง 30 เท่าบ้าง แม้แต่ขั้นต่ำยังเป็น 30 เท่า ในมัทธิวบทที่ 13 ข้อ 16 ถึง 17 พระเยซูตรัสว่า แต่ในตาของท่านทั้งหลายก็เป็นสุข เพราะได้เห็น และหูของท่านก็เป็นสุข เพราะได้ยิน เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า ผู้เผยพระวจนะและผู้ชอบธรรมจำนวนมาก ปรารถนาจะเห็นสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้ แต่ก็ไม่เคยได้เห็น และอยากจะได้ยินสิ่งที่พวกท่านได้ยิน แต่ก็ไม่เคยได้ยิน พระเยซูเตือนว่า แม้ว่าเราแต่ละคนจะมีศักยภาพมาก แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดรออยู่ข้างหน้า คำถามในวันนี้คือ คุณจะหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดและเติมเต็มศักยภาพของคุณได้อย่างไร ต่อไปนี้คือ 5 วิธีสั้นๆ ที่จะช่วยในการเติมเต็มศักยภาพของคุณ 1. อ่อนน้อมถ่อมตน เราอาจถูกล่อลวงให้รู้สึกว่าเราไม่ต้องการพระเจ้า แต่แท้จริงแล้วเราต้องพึ่งพาพระองค์ สดุดีบทที่ 10 ข้อ 3-4 บอกว่า เพราะคนอธรรมอวดสิ่งที่จิตใจเขาปรารถนา และคนโลภแช่งด่าประณามพระยาเวห์ด้วยความหยิ่งยโส คนอธรรมมิได้แสวงหาพระองค์ ความคิดทั้งสิ้นของเขาคือไม่มีพระเจ้า 2. ติดตามอย่างใกล้ชิดเหมือนดั่งคนในครอบครัว มัทธิวบทที่ 12 ข้อ 50 เพราะว่าใครก็ตามที่ทำตามพระทัยพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ ผู้นั้นแหละเป็นพี่น้องชายหญิงและมารดาของเรา 3. ลงรากลึก ประสบการณ์ล้ำลึกในฝ่ายวิญญาณมีความสำคัญก็จริง แต่หากไม่ลงลึกกับรากฝ่ายจิตวิญญาณ อันตรายจากความคิดตื้นเขินนี้อาจนำไปสู่หายนะ เหมือนเมล็ดพืชในมัทธิวบทที่ 13 ข้อ 5-6 ที่บอกว่า บางก็ตกในที่ซึ่งมีหินห้อย บางก็ตกในที่ซึ่งมีพื้นหิน มีเนื้อดินน้อย จึงงอกขึ้นอย่างเร็วเพราะดินไม่ลึก แต่เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นมันก็ถูกแผดเผา จึงเหี่ยวไปเพราะรากไม่มี 4. ปกป้องหัวใจของคุณ เป็นเรื่องง่ายมากที่เราจะฟุ้งซ่านไปกับความคิดวุ่นวายในชีวิต แต่พระเยซูเตือนเราไม่ให้หลงไปในความกังวลของโลก และการล่อลวงของทรัพย์สมบัติ 5. ชำระตนให้บริสุทธิ์ ปฐมกาลบทที่ 35 ข้อ 1-2 พระยาเวห์ตรัสแก่ยาโคบว่า ลุกขึ้นไปเบธเอล และอาศัยอยู่ที่นั่น ทำแท่นบูชาที่นั่นแด่พระเจ้าผู้สำแดงพระองค์แก่เจ้า เมื่อเจ้าหนีไปจากเอซาวพี่ชายของเจ้า ดังนั้นยาโคบจึงบอกครอบครัวและคนทั้งปวงที่อยู่กับท่านว่า จงทิ้งพวกพระต่างด้าวที่อยู่ท่ามกลางพวกเจ้าเสีย ชำระตัวและเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่ม กุญแจสู่ศักยภาพนั้นอยู่ที่ความสัมพันธ์อันใกล้ชิดของคุณกับพระเยซู คุณสามารถใช้ชีวิตตามวัตถุประสงค์ที่แท้จริง ซึ่งสร้างความแตกต่างให้กับโลกนี้ โดยสิ่งที่คุณได้รับจากพระองค์ ศักยภาพของคุณไม่ได้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนด้วยความทะเยอทะยานหรือความสำเร็จ แต่เกี่ยวกับการรับรู้ว่าคุณเป็นใครในพระเจ้า เมื่อคุณแสวงหาพระองค์และดำเนินชีวิตตามวัตถุประสงค์ของพระองค์ คุณจะเกิดผลมากมาย ยิ่งคุณเริ่มเติมเต็มศักยภาพที่พระเจ้ามอบให้มากเท่าไหร่ พระองค์จะยิ่งมอบความไว้วางใจให้คุณมากขึ้นเท่านั้น พระองค์ต้องการให้คุณมีชีวิตที่สมบูรณ์ ศักยภาพของอิสราเอลดีมาก และพระเจ้าทรงประสงค์ให้อิสราเอลไม่เพียงแต่ได้รับพระพรเท่านั้น แต่ยังเป็นพระพรแก่ชนชาติอื่นๆด้วย คุณมีศักยภาพแห่งชีวิตที่ได้รับพรที่ยิ่งใหญ่กว่าบุคคลในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเสียอีก ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระบิดา ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเรียกข้าพระองค์เข้าสู่ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเยซู ให้ข้าพระองค์หยั่งรากลึกลงไปและจับจ้องไปที่พระองค์ ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ปกป้องความสัมพันธ์นี้ และอย่ายอมให้สิ่งอื่นๆใดๆเข้ามาเบียดเบียนชีวิตของข้าพระองค์ หรือหันเหสายตาไปจากพระองค์ ข้าพระองค์ขอบคุณสำหรับศักยภาพที่พระองค์ทรงใส่เอาไว้ในชีวิต ขอใช้ชีวิตนี้ตามน้ำพระทัย เพื่อข้าพระองค์จะเห็นการเกิดผล 30 เท่า 60 เท่า หรือ 100 เท่าของที่หว่านไป อธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง 3 ส่วน ได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ